ไปอัปเดตผลงานของเก้าจิรายุกันหน่อยนะคะ ซึ่งเขาก็แง้มให้ฟังค่ะว่าปีหน้าเนี่ยจะได้เตรียมปล่อยซิงเกิลใหม่กับวง Bad Baboon ให้เราได้ฟังกันนะคะ แล้วเขาก็ไม่หวั่นต่อคำวิจารณ์ด้วยค่ะ ไม่ยอมเสียความเป็นตัวเองนะคะ หลังนักร้องนักแสดงหนุ่มเก้าจิรายุ เคยถูกชาวเน็ตวิจารณ์ถึงซิงเกิลที่ทำกับวง Bad Baboon ว่าเป็นเพลงขยะค่ะ จนแฟนๆเนี่ยก็ต้องออกมาปกป้องเลยนะคะ แต่เจ้าตัวก็ยังขอเดินหน้าทำเพลงออกมาให้ได้ฟังกันต่อไป ล่าสุดค่ะเก้าจิรายุก็เผยว่า ตอนนี้เริ่มกลับมาทำงานได้แล้วมากขึ้นนะคะ ก็เลยจะเตรียมคลอดเพลงใหม่กับวง Bad Baboon ออกมาให้ได้ฟังกันในปีหน้าค่ะ โดยส่วนตัวก็เข้าใจที่คนติเพลงก่อนหน้านี้ แต่เขาก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าจะได้เห็นความเห็นของคน แล้วก็ยินดีให้แฟนเพลงเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์มาได้เลยเต็มที่ค่ะ ยืนยันว่ายังคงคอนเซปต์เป็นแนวเพลงตัวตนของวงอยู่นะคะ เพื่ออรรถรสซึ่งก็ไม่ใช่คำหยาบตลอด แต่อยู่ในความเหมาะสมของงาน แล้วก็บอกว่าสำหรับเพลงใหม่เนี่ยจะมีเสียงหวานใจอย่างวีวิโอเลตอยู่ด้วยนิดนึงนะคะ เนื่องจากวีเนี่ยมาช่วยแนะนำด้วย แต่ก็ไม่ใช่การ featuring ค่ะ ไปฟังเสียงเก้ากันเลยค่ะ
มองว่าเป็นเรื่องดีก็การที่เขามาวิพากษ์วิจารณ์กันมันก็ได้เห็นความเห็นของคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ พยายามที่จะแบบเออ อยากเรียนรู้จากคอมเมนต์พวกนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็วิพากษ์วิจารณ์กันมาได้เลยครับผมเราก็ทำเพลงของเราต่อไปนะครับจริงๆเอ่อมันก็คือตัวตนของเราอะครับทั้งอัลบั้มเลยยังไงก็แต่ละเพลงมันก็จะ มันก็ไม่ได้แบบอาจจะหยาบคายหรือรุนแรงหรือก้าวร้าวตลอดจริงๆเราก็เราก็ดูตามความเหมาะสมแหละอย่าง อย่างเวลาที่เราไปออก รายการอย่างเงี้ยเรารู้ว่ามันจะมีแบบเด็กๆดูอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นมันเป็นเรทที่ทั่วไปเด็กดูได้อะไรเงี้ยเราก็จะไม่ได้แบบไปพูดคำหยาบเยอะขนาดนั้นเราก็พยายามจะมีการละเทศะเราถึงมันจะยากสำหรับวงแบบนี้ก็ตามแต่ว่าก็ก็จะพยายามแต่ว่า ยังไง ก็เรารู้ว่าเราไม่ใช่เพลงสำหรับทุกคนอยู่แล้ว ยังไงก็ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบเพลงเพลงของเราแล้วก็ไม่มีเพลงแบบไหนที่ทุกคนจะชอบด้วยอะไรเงี้ยมันมันต้องมีกลุ่มที่ไม่ชอบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็โอเคยอมรับได้
ส่วนเรื่องที่เก้าจิรายุได้ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ด้วยการสนับสนุนมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลนั้น เจ้าตัวก็เผยนะคะว่ายังคงเดินหน้าทำอยู่ เพราะว่ายังอยู่ในงบที่วางไว้ค่ะ แล้วก็จะช่วยต่อไปเท่าที่จะช่วยได้อีกเรื่อยๆด้วยล่ะค่ะ